คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งสั้นๆหน่อยฮะเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสงกรานต์ถูกไหม
ใช่ค่ะ
น้องไปเล่นสงกรานต์ปรากฏไปเจออริ
อืม ค่ะ
ทำร้ายร่างกายกลับมาฟ้องพี่พี่ก็เลยออกไปช่วยปรากฏว่าน้องถูกยิง
ค่ะ อืม อืม
พี่เองถูกฟันและพี่ตายฮะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งขสภ.โพทองดูภาพกล้องวงจรปิดนะฮะวงจรปิดมันจะเป็นช่วงจังหวะที่ฝั่งน้องไปฟ้องพี่เสร็จแล้วมากับพี่เพื่อจะมาเคลียร์กับอริถูกไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
ทักษิณคนตายก็คือคนเป็นพี่เนวินคนน้องถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
มุมนี้เข้าใจว่ามีการยิงกันก่อนพอยิงกันเสร็จเนี่ยน่าจะโดนคนเจ็บไปแล้วหนึ่งแล้วฮะ
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นนะมันจะมีกล้องตัวต่อมาเห็นว่ามีรถเก๋งเนี่ยสีขาวขับเข้ามาในพื้นที่ซึ่งเข้าใจว่าก็เป็นกลุ่มฝั่งของคนตายเนี่ยแหละเขาขับกลับเข้ามาใหม่อีกรอบนึงหลังจากนั้นเหมือนฝั่งคนตายก็มีอาวุธแล้วก็ปรีเข้าไปนี่ฮะแล้วก็เกิดเสียงโวยวายเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมแล้วเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปเจ็บทั้งหมด3คนนะฮะคนเจ็บก็คือฝั่งของเนวิน
ค่ะ อืม
ชื่อคุ้นๆกันหมดเลยเนาะ
ค่ะ
น้องดันชื่อเนวินพี่ดันชื่อทักษิณ
ค่ะ
ทักษิณเนี่ยตายเนวินเจ็บสาหัสถูกนำส่งโรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนของเนวินก็เจ็บอีก2คนชื่อว่าธีรศักดิ์กับพันนรงค์ นี่ฮะ วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเห็นบอกบ้านคนตายก็ไม่ได้อยู่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
อืม
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านฝั่งอริฝั่งคนตายบ้านห่างกันไป1
ค่ะ
กิโลก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากันมาก่อนวันนี้เราไปเจอคุณยายหอมจันทร์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆแล้วคุณยายหอมจันทร์เป็นแม่ของผู้ตายนะคะให้ข้อมูลบอกว่าคือมีลูกชาย3คนเขาก็เล่นสงกรานต์กันหน้าบ้านปกติทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรจู่ๆค่ะลูกชายที่ชื่อว่าเนวินนะคะวิ่งมาบอกแม่วิ่งมาบอกพี่ว่าถูกยิงทีนี้ล่ะค่ะพี่ก็ต้องปกป้องน้องก็ออกไปช่วยออกไปเคลียร์ใจสุดท้ายพี่ไปพี่โดนแทงอกจนกระทั่งพี่ชายคนนี้ตายค่ะ
สังเกตเลยบัดนี้อัน
เออ
น้องแล่นไปพุ่น <coughs> ผู้น้องนั่นถูกยิงนั่นแล่นไปพุ่น
เออเออ
แล่นไปพุ่นบัดนี้แล่นมาแม่หลาถูกยิงว่าซั่น
ก่อนเกิดเหตุนี่เป็นหยังเขาคือมายิงอยู่นี่
บ่มีเรื่องเลย
บอก
แม่นบ่มีเรื่อง
แม่เห็นนี่มันเป็นจังไดเขาขี่รถมาแล้วมายิงเลยบอก
แม่น
บ่ได้บอกอิหยังเลยบอก
มันก็เล่นน้ำอยู่นี่มันมือ
เล่นน้ำอยู่นี่
แม่น
เขาขี่รถมายิงเลย แล้วที่นี่ ลูกเขานี่ เห็นว่าตามไปบอก
แม่นผู้อ้ายนั่นตามไปมึงยิงน้องกูว่าซั่น
โอ้มายิงน้องเขาอยู่เฮียนก่อน
แม่น
ตายก็เลยตามไป ตามไปใส่แม่
ตามไป พุ่ม
ตามไปพุ่น
แม่น
ก็เลยถือแข้ง
แม่
ตรงนั้นมันเป็นจังได
แสดงความเสียใจด้วยแล้วตำรวจกำลังติดตามตัวฝั่งคนก่อเหตุอยู่เข้าใจบ้านอยู่ใกล้กันตำรวจน่าจะตามตัวไม่ยากทั้งปืนทั้งมีด
ค่ะ ค่ะ
จบเรื่องนี้ฮะ